สวัสดีครับ เพื่อนๆเกษตรกร ทุกๆกลุ่ม โดยเฉพาะกลุ่มไม้พยุงไหหลำ กลุ่มไม้เศรษฐกิจนะครับ แล้วก็พี่น้องที่ชอบ ปลูกไม้มีค่านะครับไม้ป่าเศรษฐกิจต่างๆนะครับ ก็ 2 ปีมานี้เราก็จะพบกับกลุ่มไม้ป่าต่างๆ แล้วก็กลุ่มไม้ฮวงหัวลี่นะครับ เรามาพูดกันอาจจะเยอะนิดนึงเนาะไม้ฮวงหัวลี่นะครับ จริงๆแล้วเป็นไม้ตระกูลเดอบิเกียนะครับผมเป็นไม้ ที่นำเข้ามา สำหรับคนไทยจะเป็นของใหม่เป็นเรื่องใหม่นะครับ เพราะว่าเรา ไม่ค่อยรู้จักกันนะครับ แต่สำหรับคนจีนแล้วก็เวียดนาม เรื่องนี้เป็นเรื่องเก่าสำหรับเขานะครับ แล้วก็ เราเพิ่งจะมาทราบข่าว แล้วก็เป็นกระแสในสื่อ Facebook YouTube โดยคุณต้งไผ่ยักษ์ แล้วก็บริษัทหงมู่ไทยแลนด์นะครับ เรามาดูกันว่าไม้ชนิดเนี้ยที่เขาฮิตเพราะอะไรนะครับหนึ่ง เพราะเขามีลวดลาย ที่สวยงามนะครับ แล้วก็มีสีสันนะครับ เป็นไม้เนื้อแข็งตระกูลเดอบิเกียนะครับ ที่ประเทศเวียดนามกับประเทศจีนเป็น ประเทศ หลักๆของเอเชียที่นิยมแล้วก็ใช้ไม้นี้ในการแกะสลักโต๊ะเก้าอี้เฟอร์นิเจอร์ต่างๆ รวมถึง ลูกประคำนะครับ เยอะมากนะครับ ที่สำคัญไม้ชนิดนี้ใช้เวลาปลูกไม่นานเหมือนพยุงไทยนะครับ พยุงไทยอาจจะใช้เวลา 30 ปีถึง 40 ปี อาจจะเข้าแก่นหรือไม่เข้าแก่น แต่ไม้ชนิดนี้เข้าแก่นตั้งแต่อายุ 3 ปีนะครับ3 ปี 4 ปีเริ่มเข้าแก่นเลย เรามีการทดสอบแล้วก็เทสมาแล้วนะฮะโดย คุณต้งพยัคฆ์ที่จังหวัดน่านนะครับ เพราะฉะนั้น ออกสื่อต่างๆไปแล้วด้วยนะครับ ก็เป็นที่การันตีแล้วก็มั่นใจนะครับ ว่า 3 ปีมีแก่นแล้วก็ 10 ปีถึง 12 ปีนั้นได้ขายแน่นอน วันนี้ทีมงานของเรากำลังทำไซส์ใหญ่นิดนึงนะฮะเราเปลี่ยนถุงเพื่อที่จะให้ต้นขนาดเนี้ยเรามาดูกันนะครับ นี่คือต้นที่มัน แทงทะลุ ถุงออกมารากเขาก็แทงทะลุถุงออกมาอย่างนี้นะครับ เราก็เลยจำเป็นที่จะต้องเปลี่ยนถุงเปลี่ยนไซส์เพื่อให้เขาได้ขยายแล้วก็เจริญเติบโตได้ดีนะครับ ตอนนี้ทีมงานก็กำลังขุดจากตรงนี้ไปอยู่ แล้วก็เอามา ใส่ถุง นี่ครับใส่ถุงให้มันใหญ่ขึ้นนะครับ และ เอาไม้ดัดนิดนึงนะครับ สำหรับเกษตรกรที่ยังไม่มีความมั่นใจก็ไม่เป็นไร เพราะมันเป็นเรื่อง แปลกแล้วก็ใหม่สำหรับ พี่น้องคนไทยนะครับ แต่ตอนนี้ที่ประเทศพม่าแล้วก็สปป.ลาวเริ่มฮิตแล้วก็เริ่มปลูกกันอย่างจริงจังแล้วนะครับ เพราะว่า เขานั้นศึกษาข้อมูลแล้วนะใน Facebook แล้วก็ใน YouTube นั่นนะมีการซื้อจริง ขายจริงนะครับ แล้วก็เป็นที่ต้องการของตลาดประเทศเวียดนาม แล้วก็ประเทศจีนจริงๆนะครับ นี่คือบรรยากาศในสวนนะครับ ผมเองก็ทำไม้ พยุง ไหหลำอย่างเดียว เป็นอาชีพหลักเลยนะครับ ตอนนี้ทีมงานก็กำลัง ตัดแต่ง แล้วก็บรรจุ เปลี่ยนถุงเนาะ เปลี่ยนจากถุงเล็กมาเป็นถุงใหญ่ นี่ครับ จากถุงเล็กๆก็มาใส่เป็นถุงใหญ่นิดนึง ต้นเขาจะได้เจริญเติบโต พบกันคลิปต่อไปครับ สวัสดีครับ